ข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้พบเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้ถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาลเบื้องหน้าโน้นเทอญ ก็ลองพิจารณา ข้าวของข้าพเจ้าขาวดังดอกบัว ข้าวก็ดำนะ เป็นข้าวที่ไม่ได้ขัดสี แต่บางบ้านก็เป็นข้าวขาวข้าวเหลือง แต่ข้าวจะสีอะไรก็ตามที แต่มันได้มาด้วยทรัพย์ที่ขาว ได้มาด้วยเงินทองที่ข้าพเจ้าไม่ได้คดไม่ได้โกงใครมานะพระคุณเจ้านะ ได้มาด้วยลำแข้งลำขาด้วยสติปัญญาของข้าพเจ้านะ ข้าวนี้ขาวเพราะเงินที่ข้าพเจ้าได้มาบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ ขาวดังดอกบัวเหมือนกลีบดอกบัวที่อยู่ข้างในดอกบัว ขาวละมุนละมุน ใจของข้าพเจ้าไม่โฉงฉาง ใจของข้าพเจ้าละมุนละมุน ใจขาวสะอาด ขาวดังดอกบัวยกขึ้นเหนือหัว เหนือหัวสิ ข้าพเจ้ายกขึ้นเหนือหัวใจ ใจของข้าพเจ้าบางครั้งก็โกรธคนนั้นโมโหคนนี้ อคติคนโน้นคนนั้นคนนั้นคนนั้น แต่ตอนนี้ถวายเหนือใจทั้งปวง ใจไม่มีอคติใจ